ตะกร้าสานบ้านนาสวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาใส่หูตัวดีกันนะคะ นี่หูพลาสติกตัวดีนะคะ เป็นหูพลาสติกตัวดีแบบนี้นะคะ อันนี้คือตะกร้าทรงกลมนะคะ ตะกร้าครึ่งวงกลมนะคะ ของเรานั่นเองนะคะ ก็จะเป็นเส้นใหญ่ก่อเส้นเล็กสานนะคะ เราก็จะนับเข้ามานะคะ ก็จะอยู่ตรงเส้นที่สามพอดีนะคะ เส้นที่สามแล้วก็ดึงเส้นออกแบบนี้นะคะ วิธีการเก็บขอบตะกร้าตัวนี้นะคะ ก็จะคล้ายๆกันกับเก็บขอบตะกร้าธรรมดาทั่วไปก็คือตัดเส้นมา สองเส้นเหมือนเดิมนะคะ ในการเก็บขอบตะกร้าแล้วก็หูตัวดีก็จะอยู่ด้านในแบบนี้นะคะ แต่ว่าตรงช่วงหูกระเป๋านะคะ ก็ค่อนข้างที่จะสอดเก็บยากนิดนึงนะคะ เพราะว่าหูตัวดีนะคะก็จะมีความหนานะคะ แล้วไซส์นี้นะคะก็จะเป็นเส้นใหญ่เกาะและเส้นเล็กสาน ปกติเส้นเล็กสานก็จะทำให้สอดยากอยู่แล้วนะคะ พอเราใส่หูตัวดีเข้าไปนะคะ ยิ่งทำให้สอดเก็บยาก เพราะฉะนั้นเราจะต้องมีอุปกรณ์เสริมด้วยนะคะ นี่ สอดเก็บแบบนี้นะคะ จากนั้นก็นำเส้นชุดที่หนึ่งนะคะ มาทับไป แล้วก็เก็บลงเหมือนเดิมแบบนี้ นี่ เส้นนี้ ก็ค่อนข้างที่จะ เก็บง่ายนะคะ แต่อีว่าอีกเส้นหนึ่งที่เราจะเก็บรอบสองก็คือค่อนข้างที่จะแน่นแล้วนะคะ เก็บยาก แล้วก็จะไล่เก็บตัวนี้นะคะ ไปเรื่อยๆจนสุดปลายเส้นเลยนะคะ ตัวนี้ นี่ ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาชมคลิป ใครที่เข้ามาชมคลิปแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆไว้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิป ใหม่ๆต่อไปเรื่อยๆเนาะ สำหรับใครที่ อยากได้ไซส์ไหนทรงไหนก็ติดต่อสอบถามได้นะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ ห้า สาม สอง สาม หนึ่ง หก ได้เลยนะคะ จากนั้นก็นำเส้นชุดที่สองนะคะ มาทับด้านนอกเหมือนเดิมนะคะ แต่ทีนี้ในการสอดนะคะ ช่วงที่มีหูกระเป๋า เขาจะสอดยากหน่อย เราจะใช้ไขควงเล็กๆนะคะ ในการที่จะมา อาสอดแล้วก็ งัดเส้นขึ้นนะคะ เพื่อให้เส้นอีกด้านบนสอดเก็บลงมาได้เนาะ เพราะเราไม่สามารถที่จะไป สอดลงไปเองได้เลยนะคะ ไซส์นี้ต้องแบบว่าใช้ตัวช่วยนะคะ ถ้าเป็นเส้นขนาด สิบสอง มิลเท่ากันนะคะ เออตัวนี้โอเคนะคะ สอดเก็บง่ายนะคะ ไม่ต้องมีตัวช่วยนะคะ จะตัวนี้ก็ไล่เก็บลงมาเรื่อยๆนะคะ จากนั้นก็เป็นช่วงตรงกลางแล้วนะคะ สามเส้น สี่เส้นนะคะ ห้าเส้นตรงนี้นะคะ ก็จะ ตรงกลางตรงนี้ก็จะมีประมาณสามเส้นนะคะ ด้านข้างอีกสองเส้นนะ นี่ตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะสอดเก็บยาก เพราะฉะนั้นเราใช้ตัวช่วยก็คือไขควงเล็กๆนะคะ ปลายแบนๆนะคะ ในการอ สอดนะคะ สอดเส้นให้เขามีรูพอจะให้เส้นที่อยู่ด้านบนสอดเก็บลงมาได้นะ นี่ทำตามในคลิปได้เลยนะคะสำหรับมือใหม่สนใจอยากได้อุปกรณ์ตกแต่งตะกร้าสานนะคะ ติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ ห้า สาม สอง สาม หนึ่ง หก นะคะ ติดตามเบอร์ติดต่อได้เบอร์นี้ได้เลยนะคะ ทางร้านไม่มีเก็บเงินปลายทางนะคะ ย้ำอีกทีว่าทางร้านไม่มีเก็บปลายทางนะคะ ต้องโอนก่อนเท่านั้น ใครสะดวกโอนก็ทักมาได้เลยนะคะ ทักมาโทรมาได้เลยนะคะสำหรับใครที่จดเบอร์โทรไม่ทันนะคะ จะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ด้านล่างคลิปนะคะ ตรงลูกศรเล็กๆที่ชี้ลงนะคะ อยู่ มุมขวามือของเรานะคะ จิ้มไปได้เลย ก็จะมีช่องทางการติดต่อให้อยู่ตรงนั้นเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่จากนั้นก็จะสอดเก็บนะคะ เก็บลงไปแบบนี้เรื่อยๆเลยจนเหลือแต่ปลายเส้นนะ ก็จะไล่เก็บไปสองฝั่งสองด้านนะคะ อันนี้นะคะ ไล่เก็บไปเลยเรื่อยๆนะจ๊ะ นี่สำหรับเส้นพลาสติกนะคะ ใครสนใจก็สั่งซื้อได้นะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ ห้า สาม สอง สาม หนึ่ง หก เช่นเดียวกันนะคะ ติดต่อกิ้งกลางเข้ามาได้นะคะ ส่วนมากช่วงเช้าเราจะไม่ค่อยได้รับออเดอร์เท่าไหร่นะคะ ก็จะมีลูกค้าสั่งมาไว้อย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าช่วงเช้าเราก็จะจัดของจัดออเดอร์ให้ลูกค้านะ อันนี้เสร็จไปแล้วหนึ่งด้านนะคะ ส่วนด้านข้างเราก็สอดเก็บขอบตะกร้าเหมือนเดิมที่เราเคยทำปกติเลยนะคะ แต่ถ้าสำหรับมือใหม่หัดสานที่เข้ามาดูแล้วนะคะ อยากทำบ้างก็ลองทำดูนะคะ แต่ยอมรับเลยว่าใส่หูตัวดีนะคะ ทรงนี้ไซส์นี้ใส่หูตัวดีแล้วแบบว่าทำยากมากนะคะ จากใจที่คนที่เคยทำนะคะ อันนี้ที่ทำเพราะลูกค้าสั่งนะคะ ถ้าปกติแล้วให้ทำไปโชว์งานโน่นงานนี่ก็คงจะไม่ค่อยทำเท่าไหร่ เพราะว่าเขาค่อนข้างที่จะใส่หูกระเป๋ายากนิดนึงนะคะ เราก็ยังไม่ค่อยเชี่ยวชาญและชำนาญในการใส่หูแบบนี้เหมือนกัน นี่ เอาเส้นขึ้นมานะคะ จากนั้นก็ใส่หูตัวดีสอดเข้าไปนะคะ จากนั้นเส้นพลาสติกนะคะ เส้นที่หนึ่งก็ทับตามลงไปอีกทีหนึ่งนะคะ มุมนี้ก็จะหลุดกล้องไปนิดนึงนะคะ ต้องขออภัยช่วงนี้ก็ไม่ได้ดู ไม่ได้ดู อ่า กล้องเลยนะคะ มัวแต่แบบว่า อ่า เก็บ เส้นอยู่นะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาเก็บตกให้อีกทีนะคะ นี่ อ่า ขึ้นมาแล้วนะคะ เมื่อกี้ไม่ได้มองกล้องนะคะ มัวแต่เก็บสอดแบบว่า มันค่อนข้างที่จะเก็บยากนิดนึงนะคะ ถ้ามือใหม่นะคะที่หัดทำนะคะ ถ้าทำเป็นทรงนี้นะคะ อ่า แนะนำว่าให้ใส่สายปกตินะคะ อย่า อย่าใส่สายแบบนี้เลยนะคะ ใส่ค่อนข้างที่จะยากนะคะ ถ้าเป็น สิบสอง มิลทั้งสานทั้งก่อเลย จะสอดเก็บง่ายกว่านี้เยอะมากๆนะคะ แต่นี้เขาเป็นเส้นเล็ก หก มิลนะคะ ในการสาน เขาก็จะค่อนข้างที่จะสอดเก็บ ค่อนข้างที่จะยากนะคะ อันนี้เหลือปลายเส้นไว้ให้เก็บนิดๆนะคะ ตัวนี้นี่ เราก็ตัดแล้วก็เก็บลงไป นี่ตัดสอดเก็บลงไปแบบนี้เลยนะคะ สอดเก็บลงไปเรื่อยๆ ส่วนด้านข้างนะคะ จะสอดเก็บง่ายนะคะ จะสอดเก็บง่ายเพราะว่าเขาไม่ได้มีความหนาของหูนะคะ เพราะว่าความหนาของหูอ่าตัวดีจะเป็นอุปสรรคในการสอดเก็บนิดนึงนะคะ ด้านข้างก็สอดง่ายปกติเลยนะคะ ส่วนด้านหน้าก็จะสอดยากนิดนึง ถ้าทำเป็นเส้นหกมิลไม่แนะนำให้ใส่หูตัวดีนะทุกคน เพราะว่าค่อนข้างที่จะสอดเก็บยากยากมากนะคะ บอกตรงๆเลยว่ายากมากนะคะ ถ้าเป็นเส้นขนาด สิบสอง มิลนะคะ ทั้งสานทั้งก่อเลยนี่ก็คือแบบว่าไม่ต้องใช้อุปกรณ์อะไรช่วยเก็บช่วยสอดเลย ก็จะเก็บ ได้แบบง่ายสบายๆเลยนะคะ นี่ ตัวนี้ลูกค้าสั่งมาคือ สิบสอง ใบนะคะ ใช้เวลา ในการใส่หูตัวดีนะคะ ตัวนี้นะคะ ตั้งสองวันนะทุกคน ตั้งสองวันเลยนะคะ สิบสอง ใบใช้เวลาสองวันคือนานมาก เฉพาะไม่ได้ไม่ได้สานตัวตะกร้าด้วยนะ เฉพาะเก็บหูกระเป๋าอย่างเดียวค่ะทุกคน คือใช้เวลานานมากนะคะ สอดเก็บลงเฉยๆนะคะ มีคนมาเก็บ เก็บปลายเส้นให้อีกทีนะ คือแบบว่าเนี่ยก็อุปสรรคก็คือความหนานั่นเองนะคะ เราก็จะใช้ไขควงนะคะ ในการช่วยดึงแล้วก็งัดเส้นขึ้นมานะคะ งัดเส้นขึ้นมา แล้วก็ เส้นสอดเก็บลงไปเหมือนในคลิปเลยนะ นี่ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปนะคะ คลิปนี้ก็ค่อนข้างทุลักทุเลนิดนึงนะคะ ไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่เลย อันนี้คือใบสุดท้ายแล้วนะคะ ขนาดทำมาทำมาแล้วตั้งสิบเอ็ดใบนะคะ ก็ยังไม่ค่อยคล่องนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นหกมิลนะคะ ในการสานแล้วเรามาใส่หูตัวดี ซึ่งหูตัวดีจะมีความหนานะคะ มันก็เป็นอุปสรรคมาก มันก็ค่อนข้างที่จะเห็นแบบว่า เห็นตำหนิ เห็นตำหนิเยอะนิดนึงนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องเก็บให้ดีๆ อันนี้ก็จะมานั่งไล่เก็บรายละเอียดกันอีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ สำหรับหูตัวนี้นะ นี่ ถามว่าสวยไหมสวยนะคะ สวยมากด้วยนะคะ ใส่หูตัวดีนะคะ สวย ถ้าเป็นเส้นปกติขนาด สิบสอง มิลนะคะ ในการก่อการสานทั้งสามชุดแบบนี้ค่ะ ก็คือจะโอเคนะคะ สวยงามนะคะ แล้วก็สอดเก็บง่ายด้วยสวยด้วยนะคะ นี่ อันนี้ก็ครั้งแรกนะคะ ที่ทำตะกร้าครึ่งวงกลมแบบนี้เป็นเส้นเล็กสานแล้วก็มาใส่หูตัวดีแบบนี้นะคะ อันนี้คือครั้งแรกของเราเลยนะคะ ลูกค้าสั่งมาแล้วก็โอเคจัดให้ค่ะ จัดให้นะคะ ก็คือลูกค้าสั่งมาหลายไซส์นะคะ ไซส์ละ สิบสอง ใบนะคะ นี่ คิวในการสั่งจองสินค้านะคะ ในแต่ละรอบก็ จองกันแบบว่า ข้ามเดือนข้ามเดือนนะคะ ทุกคน เพราะว่าเจ้าหนึ่งนะคะ เขาก็สั่งมาทีละเยอะๆนะคะ หลายไซส์หลายใบ แล้วก็คนกลางแล้วก็ค่อนข้างที่จะไม่เพียงพอเท่าไหร่นะคะ นะดึงนะคะ เราต้องสอดเก็บเส้นลงไปให้ถึงแบบว่าให้เหลือเส้นน้อยที่สุดนะคะทุกคน มันก็จะช่วยดึงหูกระเป๋าของเราลงด้วยนะคะ ก็จะไม่เห็นความห่าง ช่องห่างในในตัวตะกร้านะคะ แต่ถามว่าถ้าดูดีๆนะคะ ดูผ่านๆดูเผินๆก็ สวยงามมากๆนะคะ แต่ว่า คนที่สานตะกร้านะคะ เข้ามาดูใกล้ๆ เข้ามาส่องนิดจับมุมนั้นนิดมุมนี้หน่อยก็จะรู้ว่า อ๋อ รอยตำหนิเขาก็จะค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะ แล้วก็ ตัวตะกร้าที่ทำแบบว่าป่องๆแบบนี้ก็ไม่ใช่ว่าจะ ป่อง ทุกด้านเท่ากันเสมอไปนะคะ ก็จะมีด้านที่เราดึงแรงบ้าง ด้านที่เราดึง เบาบ้าง ก็จะทำให้ตัวตะกร้าของเราเบี้ยวได้บ้างนะคะ อันนี้ก็เหลือไม่กี่เส้นแล้วนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะเหลือไว้เก็บสอดยากก็จะใช้เป็นตัวช่วยในการช่วยสอดเก็บนะคะนี่ อันนี้ก็จะเหลือเหลือไปว่าเหลือไม่กี่เส้นนะคะ สองเส้น เพราะว่าอ่า ตะกร้าไซส์นี้ทรงนี้นะคะ ตะกร้าทรงนี้ปากเขาก็จะออมๆเข้านิดนึงนะคะ ก็จะมี ความแบบว่า ยากนิดนึงรายละเอียดเยอะนิดนึงนะคะ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปนะคะ จนจบคลิปเลยนะคะ คลิปนี้ก็ค่อนข้างที่จะทุลักทุเลมากเลย ต้องขออภัยด้วยนะคะ ไว้มาแก้ตัวกัน คลิปใหม่นะคะ เดี๋ยวทำแบบว่า สานเป็นตะกร้าทรงเล็กๆ น่ารักน่ารักให้ดูนะคะ เป็นเส้น สิบสอง มิลทั้งหมดเลย เราก็จะมาใส่หูกระเป๋าแบบนี้ให้ดูนะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ